จากการที่โดนก๊อปก๊อปสินค้าแล้ว
อ๋อ ก๊อปปี้สินค้า
ก๊อปปี้สินค้าแล้วก็ถือสินค้ามาเนี่ยว่าเนี่ยโดนเจ้านี้ก๊อปมาเนี่ยจะทำยังไงทนายเราจะฟ้องยังไง
ค่ะ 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 ค่ะ
เสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่คือทุกอย่างมามันเป็นการเขาเรียกว่าการแก้ปัญหาไม่ได้มาเป็นการป้องกัน
ค่ะ ค่ะ โคม่าแล้ว <chuckles> ค่ะ
คือโคม่าแล้ว น้อยรายที่จะมามามาปรึกษาทนายว่าทำยังไงดีถึงจะจดตัวนี้ให้คุ้มครอง
อืม มาคิดเอาก็ต่อเมื่อปัญหาเกิดแล้ว
เกินแล้วส่วนใหญ่จะมาอย่างนี้ฮะ
ใช่ไหมคะ อืม ค่ะ
แต่แต่มี เอส เอ็ม อี บางท่านที่เขามีวิสัยทัศน์เขาก็จะศึกษามาก่อนก่อนที่จะเอาข้อมูลมาถามทนายนะว่าสินค้าตัวเนี้ยจดได้ไหมคุ้มครองอะไรเขาออกแบบนวัตกรรมตัวนี้มาเนี่ยคุ้มครองไหมถ้าผมดูแล้วมันคุ้มครองมันให้ความคุ้มครองได้ผมก็จะเสนอแนะเสนอแนะว่าต้องจด
อืม อืม อืมค่ะ อืม
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ค่ะ แล้วลูกค้าที่เข้ามาหาคุณบอยส่วนใหญ่นี่เป็น เอส เอ็ม อี กลุ่มไหนคะ เป็นกลุ่มที่เป็น เอ่อ ธุรกิจใหม่ๆ หรือว่าเป็นธุรกิจที่แบบดำเนินการมาสักระยะหนึ่งแล้ว
ส่วนใหญ่ก็เป็นเริ่มใหม่ๆซะส่วนใหญ่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
สตาร์ทอัพซะส่วนใหญ่
ครับ
ใช่ไหมคะ จะวิ่งมาเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราถูกลอกเลียนแบบแล้วนั่นเอง
ใช่ครับ ส่วนใหญ่สุดลอกเลียนแบบใช่
นะคะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณคุณ คุณบอยมากนะคะ ทีนี้มาถึงคุณเซตล่ะคะ คุณเซตเป็น